สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยังอยู่กับลักษมน ชาแนลเด้อค่ะมื้อนี้ลักษมนจะมารีวิวเรื่องผ้าฝ้ายทอมือของลักษมนเด้อพี่น้องเด้อ จะมี เป็นลายเขาเอิ้น ลาย สี่มุมบ่หรือลายเหลี่ยมอิหยังสักอย่างนี่เนาะคือลูกค้าเพิ่นสั่งไว้เด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็นลายเทียนเด้อค่ะ เป็นลายเทียนนะคะนี่ค่ะ เป็นสีกลมเด้อพี่น้องเด้อเป็นสีกลม ฝั่งนี้จะเป็นนาคสน นี่ค่ะนาคสนนะคะ นี่ค่ะ ลาย เขาเรียกว่าตีนซิ่นนะคะเขาเรียกตีนซิ่นจะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วถ้าใครที่สั่งนะคะสนใจที่จะไปทำเป็นหมวกนะคะทำได้ค่ะ นี่นะคะหมวกก็จะมีหลายแบบ หรือจะเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้นะพี่น้องเด้อเอาไปตัดเป็นชุดสวยๆเอาไว้สำหรับออกงานนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะคะ ผ้าฝ้ายที่อยู่บนนี้นะคะคือลักษมนจะส่งให้ลูกค้าวันพุธหรือวันพฤหัสนี่แหละค่ะนี่นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมาก นี่เอาหมวกมาโชว์ด้วยนะคะเป็นหมวกผ้าฝ้ายทอมือของลักษมนนะคะ อันนี้จะออกโทนสีดำ เป็นนาคสนเป็นนาคสนจะออกโทนสีดำ ตัวนี้จะออกเป็นคล้ายๆผ้าคามสีคามนะคะ นี่ค่ะ คือตัวนี้จะทำเป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้ลายนี้นะคะลายนี้จะทำเป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้ ตัวโน้นจะตัดเป็นชุด ตัดเป็นชุดได้นะคะ ผืนนั้นก็คือจะส่งให้ลูกค้าค่ะ ส่งให้ลูกค้าพร้อมกันเลยนะคะคือวันพุธนะคะไม่พุธก็พฤหัสนี่แหละค่ะคือจะส่งให้พร้อมกันค่ะ นี่นะคะ เราก็มารีวิวสินค้าของเรา ให้ FC ได้ดูกันนะคะพี่น้อง ชมได้ค่ะชมได้ อยากสอบถามราคาก็ทักมา ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ บางคลิปลักษมนก็ทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่นะคะ ก็โทรมาก็ได้นะคะ รีวิวให้ดูนะคะอันนี้เป็นนาคใหญ่นะคะเป็นนาคใหญ่ เป็นนาคใหญ่เป็นนาคสนมันจะมีนาคเล็กนาคเล็กลักษมนยังไม่ขึ้นนะคะก็อีกไม่นานเดี๋ยวลักษมนก็จะขึ้นนาคเล็ก คือตัวนาคจะเล็กกว่านี้อีกค่ะแล้วมันก็จะเป็นคนละแบบกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทอของลูกค้าฝั่ง ลายนี้ไปก่อนค่ะ ลายนี้จะอยู่ประมาณ 30 เมตร ที่ลักษมนจะต้องทอให้ลูกค้านะคะ แล้วก็พร้อมที่จะตัดให้ลูกค้าด้วย ตัดให้ลูกค้าพร้อมกันเลยค่ะ คลิปนี้ลักษมนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจหรือโดนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ